ไอ้เหี้ยสวยแล้วกูเห็นไอ้ของอื่นกู
จานจาน
ชิบหายละ
จานจาน
มาใช่ปะยัง
ใจ
ลอยเหี้ยอะไรอ่ะโอ้โห
จาน
โอ้โหกูจะ
อะดรีนาลีน borrowed time อิสบัดฮีน
มาครับเพื่อผมโคตรตึง
โอ้โหผมผมมีผู้ผมมีสองบูนครับผมมีสองบูน
โอ้โหสองบูน
อยู่กับคุณ
แต่เครื่องหมดกำลังครับ
ไอ้ผม เชี่ยไมเคิลพี่
อยู่ไหนครับ
ใช่เหรอ
อยู่บ้านอยู่บ้านเล็กบ้านเล็กผมลากมาบ้านเล็ก
เฮ้ย
มันเดินตามผมมาจากขวาล่าง
มันอยู่บ้านใหญ่ บ้านใหญ่เดี๋ยวปั่นบ้านใหญ่ให้
มันดูดเละเทะเลยว่ะพี่
เทรถถังเลย ระยะโชว์เลย มึงอย่าอย่าให้มันเจอเออมึงอย่าให้มันเจอก็พอ
ปั่นหมดกำลังนะ อ่าทิ้งบอกนะผมปั่นบ้านใหญ่นะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกไม่ไม่น่าจะมีแมงมุมหรอกกูว่าไม่น่าจะมีหรอก
อ่าเออเออจริงจริง
มันไปไหนแล้วไม่รู้มันหามันหาคนปั่นไหมแก พี่เอก มันลื้อมันลื้อ
หาคนปั่นเมื่อกี้เหรอหรือเหรอ
เออ
มันอยู่บ้านฟ้า
จานให้จานให้ผมปะทะมันเลยปะ
มันลื้ออยู่มันลื้ออยู่
อัดเลย
จานจานจานให้ผมปะทะ
เดี๋ยวผมเอาให้ผมเอาให้ผมเอาให้ผมผมเอาให้ผมเอาให้อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
โอเคโอเคจานจานโชว์เลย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  จานจานอย่าเล่นไม้เยอะนะจาน
ไม่ได้จะเล่นไม้
ว่าพับว่าพับพับแล้วหนึ่งโอ้โหเขาลอกของกลัวไม้จัดจานพับแล้วหนึ่ง
ก็เราก็ต้องพับหรือเปล่าตามเอ้ย
โอ้ โอ้โห
บอดไปก่อนนะน้องชาย พี่พี่ผมผมผมขออนุญาตเลยพี่
โอ้โห
ทิ้งทิ้งไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ทิ้ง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 
แล้วเมื่อกี้มันเป๋ไปไหนอะ
โอ้ยเข้าบ้านฟ้าแล้วทุกคนกำลังเขาเสียบ
บ้านฟ้าแปลว่าอะไรใช่ไหมครับบ้านฟ้าแปลว่าอะไรน้องๆ
จานโชว์หน่อยโชว์หน่อยจานโชว์หน่อย
เฮ้ยไอ้เชี่ยมีคำมีคำหน้าต่างของเวสเกอร์
โอ้แค่แค่ข้างหน้าต่างเวเกอร์ไม่ต้องหยองไม่ต้องหยองเฮ้ย
พี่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  ข้ามหน้าต่างของเวสเกอร์ข้ามหน้าต่างของเว้สเกอร์ก็กูก็จ่ายแค่นั้นแหละ
โอ ย ใจกูสลาย
ใจสลายกลายเป็น
หัวใจกู
เออ
ผุยผง
สลาย
ผมไม่ได้ยินเสียง
ผมลากมาซ้ายซ้ายซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบน
เนี่ยหัวใจกูสลายแล้ว
เอาเหรอเออ ไวๆนะ
ไปแล้วบ้านฟ้า
ก็มันข้ามหน้าต่างเวสเกอร์พี่ขามันยึกยึกเลยพี่ไม่เห็นหรอตอนมันข้ามอ่ะ
เออ
แบบนั้น
ปั่นอยู่บ้านฟ้า
ปั่นมาขวดไป ใครอะอยู่อยู่ไหนอะบ้านไหน
เงียบเมมอยู่เมมอยู่
ผมลากเขาบ้านใหญ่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 
สวยสวยสวย
เมมอยู่
จุกเด็กจุกเด็กจุกเด็ก
อ๋อที่ถนัดแล้วไงที่เข้าที่ถนัดแล้วเรียบร้อย
จุกเด็ก ไอ้นี่โดนที่ถนัดกู ไอ้นี่โดนที่ถนัดกูละ
โดนแล้วไอ้เหี้ยนี่โดนเครื่องแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โดน
วิ่งยาว
จาน
กูละ
วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวพี่เจ
จานเจได้จานเจได้เข้าบ้านใหญ่แล้วไอ้นี่โดนห้าเครื่องละ
ไอ้นี่ทิ้งละไม่ไหวละ
เฮ้ยระวังนะเว้ยมึงอย่าวิ่งโซน
อยู่ไปขวาแล้วไปขวาไปขวา
มึงฟังกูนะ
ไปไปขวาขวาบน
ไปขวา
มึงฟังนะอย่าวิ่งเข้ามาโซนบ้านฟ้าไปทางซ้ายเด็ดขาด
ขวาบนขวาบน มันมีอะไรบ้านฟ้ามันมีอะไร
มันไม่มีอะไรแล้ว มันอยู่ไหนอะ
มันอยู่ขวากลางมันอยู่ขวากลาง
อยู่ขวา
โอเคโอเคมึงถ้ามันมาตรงซ้ายบอกกูนะเว้ยกูปั่นบ้านฟ้าอยู่ไอ้สัส
มันอยู่ตรงกลางแมปตรงเนิน เนินสว่างหาดสวรรค์จันโอชา
บอกหน่อยนะถ้ามันเดินบ้านฟ้าคือถ้ากูตายจริงนะกูบอกเลย
พี่เอกตายเตยอะไรโอ้
อย่า โอ้ ถ้าเป็นวนผมเป็นหัวผมวนสามวันอะจริงๆโอ้โหจานเจวนแค่ครึ่งวันไม่ได้โอทีด้วย
สามวันอะไรมันข้ามหน้าต่างเวสเกอร์พี่โอ้โหมันก้าวข้ามปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บ มันไม่ทัน
ไปไหน
ที่ผมว่าเก้าเก้าแล้วน่ะ
บ้านหน้าบ้านใหญ่หน้าบ้านใหญ่
เชี่ยมันดูดพังเลยว่ะ
เฮ้ยเฮีย ดูพังเลยจาน
มันดูดพังเลยว่ะ
นี่ก่อน ว่าผมว่ามีแทงนะเว้ยมึง
มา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 ผมว่ามี
ว่ามีแทงนะผมบอกเลย
มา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  จังหวะธรรมชาติลงโทษ
เขาก็จุกเด็กเนี่ย
คนเราก็ต้องพึ่งจุกเด็กหรือเปล่า
ไหว
ยุคเด็กเป็นยองใหญ่ไล่เปอร์
<laughs> ไอ้เปอร์ละไอ้เปอร์ละ
<laughs>
เปอร์ละ ไม่เกี่ยวกับผมละ
จัดหมายทุกแผ่น
ปั่น
มึงฟังกูนะถ้ามันแขวนใครนะมันอยู่เฝ้าอยู่ไกลๆแล้วรอคนเข้าไปช่วยแล้วมันจะจับแทงไม่เชื่อมึงรอดูเด็
ยาวๆมันก็แทง
เฮ้ย
มันก็ต้องจับและแทงก่อนของมันไม่เคยอ่ะ
เฮียชิบหายละเดินมาหากูขวาล่างไอ้สัตว์นี่ดีไม่ดีสารตลอดนะเนี่ย
เฮ้ยถ้าเกิดทิ้งบอกนะ กูแตกกันน่ะเฮ้ย
จริงพี่
เอาพี่เอก
ไม่รู้มันไปเฮ้ย
เชี่ยเอาดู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 
อยู่ไหนพี่เอกอยู่ไหน
อยู่กูอยู่กูขวาล่างอยู่กูขวาล่างอยู่กูขวาล่างเสีย
ขวาล่างขวาล่างโอ
ปั่นได้ปั่นได้ปั่น
เอาล่าง
เคขวาล่าง
ได้ตรงนั้นปั่นได้เออปั่นเลยปั่นเลยปั่นลงมึงได้ปั่นลงมึงได้
เยอะนะ ไปแล้ว มากลางแบบแล้ว
ตอนนี้แมงมุมสิบตัวนะ
ทำ จานจานข้าวเบเกอร์แล้วไงอ่ะ ผมไม่ได้กลัวนะ
คาเวเกอร์แล้วไง
ผมไม่ได้กลัวเฮ้ยกังตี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 
ไม่ได้กลัวด้วย เฮ้ย โอเซย่าเอาดีๆ
ข้าวเบเกอร์แล้วไงจานผมไม่ได้กลัว
เกมกันเฉยครับ <laughs>
<laughs>
จาน อยู่อยู่
อยู่ป่ะ มันจะขั้นสามตลอดเวลาป่ะวะ
เฮ้ยไปไปไปเครื่องขวาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่มีไฟ
อะไร ไม่มีฟงไม่มีไฟด้วย
อุ้ย กูฉี่ไปบ้านเนี่ยทำไมมันมันไม่มีไฟวะเพราะอะไรวะไปขวาล่าง เครื่องขวาล่างไม้ขวาล่างกูยังอยู่ผมบอกแล้วผมวนคุ้มผมวนคุ้ม
ใช่เหรอ เรื่อง
เฮ้ยแต่ย่าไปนะ
ผมมาปั่นผมมาปั่นสายบนพี่สายบนสายบน
ไม่ไม่เจอไม่เจอ
เฮ้ยกลับมาขวาล่าง
สายบนผมปั่นสายบน
เอ้ยมันมีชื่อ
เจอกูเจอกูเจอกูแต่ย่าเจอกู
ได้ได้ได้
มันน่าจะมีที่บอล่านะเซียย่าระวังนะ
สามผมสาม เออผมคิดว่ามันมีนะเมื่อกี้มันมองแบบ
โอ้โหเหี้ยนอนเลยว่ะไอ้สัตว์ล้มไม้เสีย
มันมันมองมาป่ะ
ไอ้เหรอ
อุ้ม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 
มันมองมาป่ะเมื่อกี้
ปึ๊บ
ไอ้เฮ้ยไม่ถึง
มันน่าจะเห็นมันน่าจะเห็นเซย่า
ย่ามึงเนียนโอ้โหกูจะให้มึงเนียนมันจะทืบเครื่องอีกไม่ทืบไม่ทืบไม่ทืบเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ถือไม่ถือถือ
มันมองมา
เพื่อน
ไม่ได้
ที่เซย่าเลยป่ะไอช็อตนั้นอ่ะ
นอนทืบไว้
ใช่ใช่มันลื้อเลยอ่ะใช่ใช่มันลื้อเลยแบบว่ามองซ้ายมองขวา
กูเห็นอยู่เหมือนกันเออ เออ ไอเชี่ยหรือมันกรอบปะระวังนะเซย่า จับแทงจับแทง
รอใช่ไหมมันรอใช่ไหม
ไม่รู้มันอยู่ไหนอ่ะเอ้ยมันอยู่ขวาบนมันอยู่ขวาบนไอ้อยู่ขวากลางไอ้เปิ้ลมันปั่นขวากลางล่อดิ
ไม่ไม่ไปไกลแล้วไปขวาไปขวา เอาได้ปะ ดึงได้ปะ
อย่างนั้น
เปิดขวาบนอยู่เนี่ยครับ
ถ้าไม่อย่างนั้นมึงต้องวิ่งขวาบนมัน
ดึงได้ดึงได้
ไอ้เตียถ้ามันมาถ้ามันโดนจับแทงคือจบเลยนะ
ดึงได้ดึงได้ดึงได้
ไม่รู้มันอยู่ไหนไอ้เตียตามมาเตีย
พี่อันพี่ไปก่อนไปก่อน
ไอ้ แย่แล้วมึง
ไอ้พี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมัน ไม่มีหรอกมั้งมาซัดเลยอ่ะ
สองตลอดเปล่า
ผมปั่นอยู่ตรงซ้ายบนนะครับผม
เรื่องนี้
ปั่นอยู่ซ้ายบนนะครับ
ไอพี่เอกวะ
พี่เอกไม่ไหวเหรอพี่พี่เอกแพ้ทางเหรอ
จานจานพูดอะไรจานพูดอะไรจานพูดอะไรจานพูดจานพูดอะไรจานดู
พี่เห็นผมจู้ตอนแรกปะ
จานเห็นเห็นเนี่ยอันไหนเห็นก็เต็มลูกตาอะไร
ผมไม่โดนแขวนเลยนะ <laughs> ผมยังไม่โดนแขวนเลย
เฮ้ยเราเอาเข้าเข้าไว้นะเปอร์เข้าเข้าไว้กูมีอดีเข้าเข้าไว้
พี่เจฝากช่วยหน่อยครับ
ตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งนะผมตาติดตาบอดโอเค
ขอล่างพี่ ขอล่างขอล่างขอล่าง
กำลังไปกำลังไป เชี่ยพวกกูแตกช็อตเนี่ย
ติดแล้วบอก
เอ้ย กลับมาวะเนี่ย
ยัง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 
โอเคโอเค
ติดแล้วบอก
ยังยังยังเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
ออกแล้วบิด
ตัวล่างไม้มันไม่มีเว้ย
เฮ้ยจาน
พี่
เออจาน
เสียยาขอฮิวหน่อยขอฮิวหน่อยเสียยา
เฮ้ยโดนโดน
เสียยาฮิวสวยสวยสวย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตู้บันฟ้าตู้บันฟ้าได้กูกูซัดได้ตู้บันฟ้าได้ตู้บันฟ้าได้
ได้ ได้ได้
ตู้บันฟ้าได้กูซัดได้ตู้บันฟ้าได้
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ยเฮียไล่ผิดไล่ผิด
เฮ้ยมันอยู่อีกลายหนึ่งมันอยู่ลายไหนจาน
ไปไปเอาจานมาเอาจาน มัน
จานจานจะเอ้ยไอ้ระยะมึง
เอาผมมันเอาผม
ไม่ไล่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 
ได้ได้เข้าตู้แล้วนะไอ้เฮียผมติดเหลืองดิผมผมติดเหลือง
เออเออเข้าเลย ค่อยๆออกค่อยๆออกค่อยๆออกดิค่อยๆออก
สวย
สวยสวยสวย
กูไหวกูไหวกูไหวรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวมึงติดเดี๋ยวมึงติดเดี๋ยวมึงติดกูมีอดี
สวย ยังไม่ติดอีกเหรอ
ไปกัน
ยังยังผมมีอดีเดี๋ยวผมดึงเอง
ไอ้เชี่ยมามาอยู่ไหนหมดบ้านเหรอ
ตู้ผมเปิดบานแล้วพี่ถ้าพี่เปิด
ไอ้เปอร์ไม้ไม่มีแล้วเปอร์มึงต้องติดแล้วเปอร์มึงต้องติดแล้วเปอร์มึงต้องติดแล้วเปอร์กูวัดใจกูวัดใจ
ติดตั้งนานเนี่ยผมเปิดไปแปดบานแล้ว
ติดแล้วต้องติดแล้วต้องติดแล้วเปอร์ต้องติดแล้ว
กว่าจะติดได้ประตูน่ะ
แปดบานเลยเหรอ
พับอีก
ไอ้เหี้ยช็อตนั้นแบบตอนที่มันอันตีปุ๊บกูบอกบอกเสียย่าเลยกูอยากอยู่เลย
มาดิ ไม่ พับอีก
เดี๋ยวกูโดนจับแทง
มีคนมีคนแบบไม่สนใจ
ไม่มีเหรอวะมันหวดเลยอ่ะ
กูก็ไม่สนใจ มาดิ มาดิ มาดิ
ไปมาดงมาดีอะไรอีกเฮ้ยหมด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 จับแทงหมดแล้ว
มาดิ มาดิวะ
มันไปบ้านใหญ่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  ไปบ้านใหญ่ไปบ้านใหญ่
ไอ้เบอร์รีบเปิดมันมาเลยไอ้สอด เร็ว
ไปขวาขวาบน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 
มาแล้วเปิดเลยเฮีย
เร็ว
อ้าวเหี้ยกูอะ
ขาบนจานฟ้า
เอาจาน
เพื่อไทยเทคเพื่อไทยเทค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอก่อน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 เฮ้ยไอ้เปอร์
เอาเฮียโนวัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปโนวัน
จาน
เพื่อไทยเทคเพื่อไทยเทคเพื่อไทยเทค
คนเล่นไม้คนเล่นไม้เยอะก็ต้องตายเป็นธรรมดา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
การหาท่อสิ
น้ำนึงดิพี่เฮ้ย ไอ้เหี้ยสวยแล้วกูเห็นไอ้เหี้ยเห็นกู
เฮ้ยจานจาน
ชิบหายละ
จานจาน
มาใช่ปะยัง
ใจ
ลอยเหี้ยอะไรอ่ะโอ้โห
จาน
โอ้โหกูแตก อ้าว
เออ
โอ้โหแล้วผมเดินไปหน้าบ้านพอดีแม่งเดินมาพอดีเห็นผมผ่านหน้าต่างไม่เป็นไรชนะชนะชนะ
เออ
ถือว่าชนะถือว่าชนะ save score save score save score
โอ้ย เหนื่อยว่ะ
save score save score save score
ก็มันมันทำไมไม่ขึ้นขั้นสามวะ อาจารย์เจแตกแค่นั้น